ว.เจริญพืชผลนะครับ บ้านบ่อพังแคนครับ วันนี้ อยู่ข้างในละมืด บ่เห็นอีหยังเลย <laughs> สามช่าครับ สามช่า แบบจังครับ สุดยอดครับ ครับ ก็สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งวิธีเพิ่นเอาข้าวลงนะครับ เพิ่นเอาข้าวมาขายนะครับ อยู่ลานรับซื้อข้าวครับผม วิธีเอาข้าวลงจากรถครับ แบบง่ายๆ เลยครับผม ที่ข้าวที่รถเกี่ยวมานะครับ ที่แก่ใส่รถปิกอัพมา ก็สิใส่คาดกวาดลงนะครับ ซึ่งต่อจากรถโฟล์คลิฟต์นี่ครับ ใส่รถโฟล์คลิฟต์กวาดลงเลยครับ แบบง่ายๆ เลย สมัยตะกี้ใส่คนซะลงนะ มันช้าเวลาครับ อันนี้ก็ซุมื้อนี้เพิ่นก็ฉลาดขึ้นเนาะ เทคโนโลยีนะ เฮ็ดแบบง่ายๆ เลยครับผม ใส่รถโฟล์คลิฟต์ ถอยดึง ถอยดึงเลยครับ นะ แป๊บเดียวครับ เบิดคันรถแล้วครับ ประมาณตันหนึ่งนะครับ ประมาณอุ้มหนึ่งนะไป ข้าวคันนี้ก็เหลือนิดๆ หน่อยๆ ก็เฮาก็ใส่คนกวาดลงเอานะครับ เหลือนิดหน่อยก็เอาคนกวาดลงเอานะ เอา บาดนี้กวาดลงแล้วก็ใส่รถตักต้อมเข้ากันนะครับ บาดนี้ ใส่รถตักดันต้อมเข้ากันครับ โอ้โห ตักขึ้นมาเลยครับ โอ้โห สุดยอด สุดยอดเลยครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาช่วยอีกแรงครับ คันนี้ครับ มาซอยอีกคันหนึ่งครับ คันนี้มาช่วยอีกแรงครับผม โอ้โห เอาดัน ดันครับ ดัน โอ้ ยกล้อเลย ล้อหลังยกเลยว่ะ ล้อหลังถึงกับยกครับ โอ้ ย้อนแสง ได้เด็ดอีกแล้ว ได้เด็ดอีกแล้วครับ วันนี้ครับ วันนี้เอาข้าวมาขายครับ วันนี้มาถือโอกาสมาถ่ายเบิ่งนะครับ โอ้โห โอ้โห แต่ละคันครับ ดันเข้าไปครับ โอ้โห ถ้าเบิ่งล้อหลังยก โอ้โห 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 เอาละครับ สองคันช่วยกันนะครับ โอ้ ระวังชนกันเด้อ โอ้ อยู่บ่ถืกทางปานใด ย้อนแสง โอ้โห โอ้ย คันนี้รถตักใหญ่นะครับ ดันครับ ดันครับ ดันเข้าไป ดันเข้าไป ล้อหลังเรียบร้อย เบิ่งคันพุ้นครับ คันพุ้นสวนเข้ามา คันนี้ดันเข้าบัดนี้ โอ้ย โอ้ คันนั้นตักขึ้น 10 ล้อ ตักขึ้นรถพ่วงครับ คันนั้นครับ คันนี้ดันต้อมเขาครับ คันนั้นตักขึ้นรถพ่วง ผมยืนอยู่ข้างในโกดังก็สิมืดแหน่จักหน่อยล่ะครับ นะ
ดูสี ดูสีสิบ่พอ
พ่วงนี่
เออ
คันนั้นขึ้นพ่วงแล้ว ตักขึ้นรถพ่วงครับคันนั้นครับ เพื่อที่จะไปส่งนะครับ คันนี้ก็ดันครับ ดัน เป็นตาย้านเว้ยเนาะ <laughs> แต่เบิ่งจังหวะว่างเติก โอ้โห เป็นตาย้านขนาดครับพี่น้อง โอ้ ล้อหลังลอย ล้อหลังลอยแล้ว ยางหน้าจนยุบลงบักหลายหนึ่ง มือแต่ง โอ้โห โอ้โห ล้อหลังลอย ลอยแล้ว ยกล้อ ยกล้อ ลอยแล้ว ลอยแล้ว โอ้ ดันหนักหลาย ล้อหลังลอยเลยครับ คันนั้นก็ตักใส่ ยังบ่เต็มอยู่ ตักใส่ตั้งหลายเลย เอาครับ ล้อหลังสิลอยอยู่บ่ครับ โอ้ย ยกล้ออีกแล้ว โอ้ ไม่ โอ้โห โอ้โห เอา EP นี้มาชมรถตักนะครับ ตักข้าวนะครับ อยู่ลานรับซื้อข้าวนะครับ มื้อนี้ครับ สองคันทำงานซอยกันครับ เอาไปแล้วครับคันนี้ครับ ต้อมให้แล้ว แล้วก็ไปจอดไว้แล้วครับ คันนั้นยังตักขึ้นบ่ทันเต็มอยู่คันหนึ่งก็ได้ ตักใส่อยู่บ่เซาบ่ทันเต็ม โอ้ คันใหญ่ดีเนาะ โอ้ย ดันเข้าเต็มมุงกี้เลยครับ ยกขึ้นใส่ครับ โอ้ ยกสุดเลยเนาะ
ตันหนึ่งเลย ตันหนึ่งเนาะ ตักหนึ่ง
ตักหนึ่งนะ บ่ฮอดข่อยว่า
ฮอดเลย
ซ้ำรถปิกอัพคันนั้นแก่มาบ่ได้เนาะ ตักหนึ่งเนาะ บ่ฮอดกับ 800 900 โลมีไว้แล้ว ข้าวดิบอาจสิฮอดเนาะ หนัก โอ้ ดัน ดันครับ ดัน โอ้ โอ้โห
เราเผื่อตุ๊กตาเราอยู่ว่าเราใส่ แต่ว่าใส่น้ำหนักพอดี ตุ๊กตาตันหนึ่งเลยครับ
น้ำหนักเกินนะติ <laughs> โอ้ย ไก่ลงยางซะก่อนละเนาะ ว่าสิสั่งเขาด่าน ยกขึ้นสุดแขนเลย เทครับเท
โอ้ย เต็มกล่องเลย
เสมออันนั้นมั้ง เสมอแผงเลยมั้ง ล้อหลังยกคือกัน
เพราะว่าสูสี
อะไรก็ได้
บ่พอ
บ่พอก็สิไปได้
ไปบ่ได้แล้ว
ถ้าซะก่อนวะ
เออ
โอ้ กองข้าวกองบักใหญ่ยังสิบ่เต็มพ่วงครับ คือบ่ถอยเข้ากองโลด
เช็ค
เอาย่างไปเบิ่งทางพุ้นไป เอาครับผม เดี๋ยวย่างไปเบิ่งทางหม่องมันแจ้งๆ ก่อนครับ อยู่ในโกดังมืดขนาดครับ เอาครับผม มาเบิ่งด้านหน้าหม่องแจ้งๆ เลยครับ เมื่อกี้อยู่ในโกดังครับ ย้อนแสง โอ้ย มืดแฮงครับ อยู่ลานรับซื้อของ ว.เจริญพืชผลนะครับ บ้านบ่อพังแคนครับวันนี้ โอ้ย คันได้มาถ่ายอยู่นี่แต่ทีแรก สิได้การอยู่ อยู่ข้างในละมืด บ่เห็นอีหยังเลย <laughs> สามช่าครับ สามช่า แบบจังครับ สุดยอดครับ เห็นกล้องไม่ได้เลยครับ <laughs> บ่เต็มบ่ ไปไสซั่น ไปชั่งซะก่อน ไปชั่งก่อน เดี๋ยวเกิน ข้าวดิบนะครับ ข้าวสด ข้าวรถเกี่ยว โอเคครับ สำหรับ EP นี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้แหละครับ พาเบิ่งรถตักดินเข้าพ่วงนะครับ ตักข้าวไหม โอ้ย ตักข้าวใส่รถพ่วงครับ อยู่ลานรับซื้อข้าว ว.เจริญพืชผลครับ ก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปก่อนนะครับ มื้อนี้ครับ เพราะว่าผมก็เอาข้าวมาขายคือกันครับ สิได้เมือแล้ว EP นี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม กราบสวัสดีครับ